ถามว่าไปอยู่นู่นเป็นยังไงบ้าง
ไปอยู่นู่นเป็นยังไงบ้างครับพี่ควาน
ก็ ดีครับผม อ่า ได้ทริปแล้วก็มีนักท่องเที่ยว
อ๋อ น่าน่าจะสนุกดีนะครับ
อ่า น้องทองเป็นยังไงบ้างหมอ
ครับผมน้องอำทองเป็นยังไงบ้างครับผม กับพี่จอกา
น้องน้องทอง ไอยังตื่นอยู่
นะ
อ่ายังตื่นอยู่ตอนนี้ยังไม่ยังไม่นิ่งเลย
แต่ไม่ถือ ไม่ถือกับเท่ากับวิ่งเนาะครับเนาะ
ไม่นะครับผม แต่ว่ายังยังระแวงยังตื่น
โอ้แค่ระแวงเฉยๆเนาะไม่เป็นไรครับ แต่ไม่ถึงกับวิ่งนะครับ ตอนนี้
เยอะมากเลยครับผม
ตกมันอยู่สามเชือกนะครับผม
อืม
อ่ามีพี่
บัวเงินหายยังบัวเงิน
หายแล้วครับผม
บัวเงินหายแล้ว
ครับไปมาข้างนอกไม่รู้วันไหนจะตกอีกนะครับ <laughs> ครับผมข้างนอกครับ
อ๋อเอาไปผูกข้างนอกเหรอ เดี๋ยว วันศุกร์ผมก็จะมาไลฟ์สดให้
ครับผม
เหมือนเดิม
แล้วผมจะเตรียมของรอนะครับ
อ่าวันศุกร์เดี๋ยวจะมาไลฟ์ เหมือนเดิมครับผม
ครับ นี่ก็อยู่กับ คุณตาสองคนนะครับผม
นี่อยู่กับคนตาสองคน
ครับผมแล้วก็ยายนะครับ
ฮะ สามคน
สามคนครับผม
ช้างช้างกี่เชือกหกเชือก
ช้างหกเชือกครับผม
<laughs>
<laughs>
มีแต่อาการหนักๆเลย
ครับผม
ฮะ
มีแต่อาการหนักๆเลยครับ
มีอาการหนักๆเลยใช่ไหม
<laughs> ครับผม ก็เจ้าของมิกกี้ก็ ไปวิ่งสับปะรดอยู่นะครับ แล้วก็
ผมที่ไปวิ่งขับรถเหรอ
ครับผมเท่าแก่ผมก็กลับบ้านนะครับ
โอเคจงนะ
ครับผม
ก็กลับบ้านไปทำอะไรอีก
ก็
เบิ้งกล้องเบิ้งกล้อง
ทำ ทำธุระมั้งครับผม
อ๋อ
กลับไปทำธุระนะครับ
ยังไม่เสร็จอีกบ่
ยังครับผม
แล้วจะมาวันไหน
เห็นว่าประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนี่แหละครับ
อ๋อ
มาแล้วก็กลับครับผม
มากับ
ครับผม
แล้วควันมี อยู่อยู่คนเดียวทำกับข้าวกินคนเดียวเหรอ
ทำกับข้าวกินคนเดียวครับ
ทำกับข้าวกินคนเดียว
ครับผม
นี่ก็ วันนี้ว่าง ก็ได้รีบรีบมาทำความสะอาดให้เขาก่อน
ครับผม
เดี๋ยว วันวันศุกร์นะครับ วันศุกร์น่าจะ
โอ้ กระดอต่อทองเลยนะครับผม
อ่า วันวันศุกร์น่าจะ ถ้ามาเร็วก็จะได้มาเก็บเร็ว
ครับ
เพราะว่าไม่อยากไว้เยอะนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะเยอะ นี่ก็ มาถึงนี่ก็หกโมงนะครับตอนนี้ เก็บแป๊บเดียว แล้วก็
รู้สึกว่าอ้วนขึ้นเยอะเลยนะครับนี่พี่ใบทอง
ครับ ควานหมีเลี้ยงดีเลย
โอ้ยืนกินยืนกิน
เลี้ยงเลี้ยงดีกว่าตอนผม ผมเลี้ยงอีก
เต็มเลยนะครับหลังอะไร
เออ อ้วน
ตึบเลยครับ
ตึบเลย
<laughs>
ดู
ดูนะครับผม
เพราะว่าอะไรเลี้ยงดีเลี้ยงดีกว่าที่ผมอันนี้อยู่
ดูนะครับพี่ๆทุกคนนะครับผม ผมก็ไม่กล้าอยู่ใกล้เท่าไหร่นะครับ
เว้นไว้เว้นไว้ เพราะว่าอาบควานหมีกับ พ่อตา เลี้ยงดีมากเลย สงสัยให้น้ำกิน ทั้งวันเลยมั้งนี่
ครับกินน้ำบ่อยครับผม
กินน้ำบ่อยบ่
ครับ
อากาศร้อนไหมร้อน
อากาศร้อนครับร้อน
อ๋อ ก็เลยให้กินน้ำบ่อย
ครับผม หญ้าก็กินพอประทังแดดน้ำต้องบ่อยๆนะครับ
อ๋อน้ำต้องบ่อยๆ
ครับผม วันละ สามรอบถึงสี่รอบครับ บางวันก็สี่รอบ บางทีตาให้ผมมาให้ก็มี บางทีผมให้ตามาให้ก็มี ครับ
ให้น้ำให้อาหารได้
ให้น้ำให้อาหารได้ครับ
แต่ทำความสะอาดไม่กล้า
ทำความสะอาดไปกล้าเลยครับผม
ก็คือเราไม่ ไม่เคย
ครับ
ไม่เคยไม่คุ้นกับเขาเนาะ
ครับผมไม่คุ้นกับเขาครับ
กลัวเขาจะเป็นอย่างงู้นเป็นนี่นะ
ครับผม
ดีครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมมาจัดการเอง อู้อ้วนเลยไม่ได้เจอ
ครับ
หลายวันนะนี่
ดูตูดนะครับ เต็มเปี้ยเลยครับพี่
เต็มเลย นี่นะถ้ามีสาวเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยเนาะ
ๆครับผม
มีสาวมา
ติดเลยแหละครับ
อ่า สมบูรณ์ขนาดนี้ เกียร์ที่แหละ
แต่ตัวเมื่อกี้มันตัดไปแล้วก็ไล่แล้วก็ไล่ไหม
ใช่ไหม
ครับใช่ไหม
คือมันตัดไปตัดเองมัน
อืม
ฮะ
มันติ้ง ติ้งแล้วมันก็ออกแล้วมันมาทายไหม จากมันเป็นหยังบ่จากกันจากมือไปถือบ่นี่จังได <laughs>
โอเค ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับ เพราะว่า จะมืดค่ำแล้วนะครับ จะได้ ทำความสะอาดรีบทำรีบเสร็จ แล้วให้เขาได้นอน อยู่สบายๆนะครับผม โอเคนะครับ ฝากติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กดได้บ่ ตอบได้บ่